การจัดบริการสาธารณสุขหมายถึงอะไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับตำบลหรือพื้นที่กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมได้นำเอาความหมายของคำว่าการจัดบริการสาธารณสุขนั้นเขาหมายถึงอะไร ซึ่งตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงาน และบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาได้ให้คำจำกัดความของคำว่าการจัดบริการสาธารณสุข ก็หมายความว่าการจัดบริการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค ฟื้นฟูสมรรถภาพ และรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิเชิงรุก รวมถึงการจัดกระบวนการหรือกิจกรรมเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคด้วยนะครับ และนี้ก็คือความหมายของคำว่าการจัดบริการสาธารณสุข ในส่วนของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่นะครับ